นี่ครับทุกคนครับ ซึ่งเขียนเป็นภาพพุทธประวัติตั้งแต่ตอนเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์นะ จนถึงตอน ปรินิพพานนะครับ เป็นกิจกรรมภายในของ พระปรางประธานวัดราชบูรณะ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป
นี่ก็เป็น ด้านหน้าทางเข้าของวัดราชบูรณะนะครับ
ดู ข้างใน กรุสมบัติ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปดูจิตรกรรมฝาผนังซึ่งคนโบราณได้ บูรณะเอาไว้นะครับ
อุโมงค์ เขาเนี่ย ลงไม่ได้ครับลงไม่ได้ใช่ไหมลงปิดไว้ใช่ไหม แสงแก้ว เอออุโมงค์อยู่ตรงไหนครับ
ข้างบน
อ๋อตรงที่เป็นทางเข้าใช่ไหม
ทางขึ้นนะครับ
อ๋อแล้วที่ทางเข้าด้านอุโมงค์
แต่ว่า
นี่นะครับตอนนี้เรามาเมืองโบราณวัดราช บูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็เป็นเมืองเก่าโบราณนะครับ เราก็จะมาดู กันนะครับอดีตนั้นก็เป็นทั้งวัดเป็นทั้งเมืองนะฮะ วิหารหลวงพระวิหารหลวงนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับเป็นวัดที่ ยุค ของพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นกรุงศรีอยุธยา แล้วก็ยุคก่อนๆนั้นอีกนะครับยุคที่คนไทย ได้ สร้างบ้านสร้างเมือง แบบโบราณเอาไว้ให้เราชมกันนะครับ รู้สึกตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์เก่านะครับ ซึ่งหลังคาไม่มีแล้ว อัศจรรย์จริงๆนะครับว่าคนไทยสร้างได้อย่างไรสมัยโบราณนะครับ
เอาทำไมเปิดแฟลชล่ะพี่
เราอยากจะนำท่านมาชมนะครับเป็นอุโมงค์เป็นกรุสมบัติ ก็จะมีนักเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาชม โบราณสถานแห่งนี้นะครับ คาดว่าตรงนี้ก็จะเป็น ที่สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนเอาดอกไม้มาวางนะครับ ก็เป็นสถานโบราณตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ถ้าใครได้มาบูชา ขอพรขอโชคขอลาภ ไม่มีหลังคาแล้วนะครับ เป็นโบสถ์เก่ามีแต่กำแพงรอบๆ ตอนนี้ผมอยู่ด้านในของโบสถ์ น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ เพราะว่าเขาเขียนข้างหน้าว่าวัดเป็นวัดราชบูรณะต้องเป็นวัดต้องเป็นโบสถ์นะ หินโบราณ ก็รอยถลอกปอกเปิดกันหมดนะครับ เพราะว่าการเวลาพาไป คงจะหลายพันปีตั้งแต่ยุคพระพุทธศาสนา เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ นี่เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็สูงที่สุด จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินขึ้นไปชมนะครับ ข้างบนนู้น น่าจะเป็น อุโมงค์ที่ขุดสมบัติเจอนะครับ โดยที่คนร้ายขุดสมบัติ แล้วก็ ลักขโมยกันนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่จับ อยู่ที่วัด สมบัติไปไว้ นี่ก็เป็นองค์พระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ โดยที่ ได้ผุพังไปตามกาลเวลา อยู่หน้าโบสถ์เลยนะครับ วางเรียงรายเลยนะครับ พระพุทธรูปที่ พี่น้องได้นั่งบูชากัน
วัดตรงนั้นเป็นวัด มหาชาตินะครับ ก็ถือว่า ที่ผ่านมา เราตามรอยลิซ่านะครับ ที่
ที่มีบันไดขึ้นไปนะครับ จะเป็น เจดีย์ แล้วเข้าไปในช่องอุโมงค์นะครับ ก็ จะเป็นที่ เก็บสมบัติเอาไว้ ก็มีโจรมา ขโมย ขุดสมบัติ มากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างทองคำเป็นชฎาทองคำเป็นทองคำแท้ๆนะครับ เพชรนิลจินดา ก็โดนตำรวจจับคืนมาได้นะครับ ประมาณ 2% เท่านั้น2ส่วนเท่านั้นนะครับ ปกติแล้วมันเยอะกว่านั้น นะครับ ก็จับได้ เมื่อพ.ศ. 2500 ประมาณนี้นะครับ ที่ได้ข่าวมา ที่วัดราชบูรณะนะครับ และยังมีเหลืออีกนะครับ มีอุโมงค์อีกนะครับ ที่ว่า กรมศิลปากรจะมาขุด ที่ชาวบ้านร้องเรียนไม่ให้ขุดนะครับ ให้อนุรักษ์เอาไว้ ให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นสมบัติของชาติไว้ตรงนี้เลย ส่วนที่จับมา ได้นะครับ ก็อยู่อีกวัดหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ที่เก็บกุสมบัติของคนไทย นะ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นไปนะครับ แล้วก็เข้าไปในอุโมงค์ได้ แต่ตอนนี้เขาปิดมา8 ปีแล้วไม่รู้จะเข้าได้ไหมหรือว่าดูได้เฉพาะภายนอกก็ไม่รู้นะครับ นี่ฝีมือของคนโบราณโบราณเรานะครับบรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ นะครับ สวยมากนะครับ มีรูปพญาครุฑปั้น มีองค์พระพุทธรูป อยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปเลยดีกว่านะ ขึ้นบันไดเลยนะครับ โอ้โห สูงมาก สาธุพระพุทธคุณพระธรรมคุณสังฆคุณพุทธบูชา นี่เราอยู่ด้านบนแล้วนะครับ ถ้าเป็นตึกประมาณ5ชั้นได้ มองลงไปโอ้เสียวสูงเหลือเกิน เราขึ้นบันไดอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับด้านบนเป็น อุโมงค์อย่างนี้นะครับ อุโมงค์ลงไปหลายชั้นเลยนะฮะ ต้องลงบันไดนี้อย่างเดียวแต่เขาปิดไว้แล้วนะครับลงไม่ได้ ใส่กุญแจไว้นะครับ ห้ามเข้า สูงมากนะครับ มองลงไปโอ้โห เจดีย์เล็กอยู่ข้างล่าง ด้านหน้าทางที่เราเข้ามานะครับก็จะถ่ายทำให้ดูนะครับ สูงมากเลย ถ้าเป็นตึกตอนนี้ก็เป็น10ชั้นแล้วนะฮะ
ลงไปแล้ว
ลงไปไม่ได้ห้ามเข้า ตรงนี้รู้สึกจะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับของวัด สาธุขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลูกหลานที่เข้ามาชมด้วยนะครับ เป็นห้องนะครับเป็นห้อง มีหินโบราณทั้งนั้นเลยนะครับฝาผนังเนี่ย พาท่านเดินลงไปนะครับ เสียวแล้วเกิน ไม่ชอบที่สูง
เข้าไปดูแล้วเป็นไง
โอ้โหเสียว
ไม่ที่ว่าที่ได้กินถ้าจะกินมูลค้างคาวปะ
ใช่ครับ
เนาะ
เหมือนกินอะไรบางอย่าง
เป็นกลิ่นมูลค้างคาว
คล้ายๆปลาร้าหมัก ก็น่ากิน
แต่ว่าเมื่อกี้เสียงค้างคาวร้องนะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้เนี่ยฮะเป็นทางลง ไปเป็นชั้นๆลงจะไปถึงข้างล่าง ซึ่งตรงเนี้ยนะครับที่เราตั้งใจมาดูเนี่ย ตรงเนี้ยเดิมทีตั้งแต่ปี 2500 นะครับ ก็มีขโมยขโจรเนาะมาขุด
มาขโมยขุด
มาขโมยขุด หมายความว่ามา นี่แหละ แล้วก็ได้สมบัติไปบางส่วน ไม่ได้เป็นบางส่วนคือหมายความว่า10ส่วนเนี่ยได้ไปประมาณ70ส่วน
แต่ถ้า 77ส่วน
7 ส่วน
อีก 3ส่วนที่ทางการจับได้
สามส่วนทางการจับได้
แล้วมันน่าจะมีรูเข้าทางข้างล่างเนาะเขาไม่ทำ
เนาะ
ต้องขึ้นมาข้างบนแล้วลง มาลงข้างใน ขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วก็ลงไปด้านใน
ครับ พี่ดูความอัศจรรย์เลย
หินก้อนเบลอเบล่าเขาเอามาได้ยังไง
หินอ่ะพี่ว่าหินอะไร
ไม่รู้หินอะไร
แต่เป็นหินที่ เขาตัดมาเป็นก้อนๆเนี่ยพี่ดูเลย
เราแบกขึ้นมาได้ยังไง
แล้วเอามาต่อเป็น ก้อนๆแล้วก็เรียงรายขึ้นไป นี่นะฮะ
สมัยก่อนไม่มียาแนวเลยนะยังเกาะกันอยู่ได้ ใช้ หินกับหินต่อกันเป็นประติมากรรม สมัยก่อนคงไม่มีเหล็กมีมีดอะไรมากมาย
นี่ฮะตัดเป็นก้อนๆนะครับตัดเป็นก้อนๆเรียงเป็นชั้นๆขึ้นไปเนาะ
ใช้หินตัดกันเอง ใช่
แล้วก็ คือ ลักษณะการ ทำเนี่ยคือ ค่อนข้างใช้เวลานะครับเพื่อให้ฐาน ของก้อนหินเนี่ยค่อนดูแล้วมัน มีความสวยงามนะ
แข็งแรงด้วย
แข็งแรง
แน่นหนา
นะครับตั้งแต่สมัยอยุธยารุ่งโรจน์นะ ก็สถานที่แห่งนี้วัดแห่งนี้ไม่รู้ว่า เขา นะใช้เวลาในการก่อสร้างในการทำไม่รู้กี่ปีเหมือนกันนะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งสมัยก่อน
คงจะ100 กว่าปีเสร็จ ไม่ใช่น้อยๆนะคนงานต้องเป็นเยอะมากสมัยนั้น
คือสมัยก่อนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนี่ไม่ค่อยพร้อมนะส่วนมากแรงงานคนเป็นหลักเป็นงานฝีมือ
ไม่ได้ทันสมัยอะไรเลย ใช้ฝีมือล้วนๆใช้หินผ่าหิน
เนี่ยเราเดินดูด้านนี้
เอาหินมาทำเป็นลิ่มผ่าหิน
นี่ครับนี่แหละถือว่าเป็นกุสมบัติเลยนะครับที่แห่งนี้นะ แต่ว่าปัจจุบันก็มีแค่ร่องรอยเป็นสถานที่ที่เคยเก็บสมบัติแค่นี้
ใช่
นะไม่มีแล้วสมบัติในตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าเรามาย้อนรอยดู
ตอนนี้เดินดูรอบๆ
นะครับ ว่า ตรงนี้คนโบราณนะครับเขาเก็บสมบัตินะ ซึ่ง แต่ก่อนนะเราจะเห็น นะข้าศึกมาโจมตีนะครับเขาเพื่อน
เราพามาเดินดูรอบๆนี้นะครับ
แต่ว่าไม่สามารถนำสมบัติไปได้ว่าเขาเอามาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ
เดินดูเสร็จเราจะพาท่านเดินลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า อยู่ข้างบนนานไม่ได้มันเสียว
แต่เนาะ มาย้อนรอยนะครับมาชมนะ เมืองเก่าโบราณตำนานที่เล่า
ผมไม่ชอบความสูง
นะครับทุกคนที่แรกผมคิดว่าเขาไม่ขึ้นนะครับ
นี่นะครับเราลงมา ถึงขั้นนี้แล้วนะครับเดี๋ยวลงต่ออีกขั้นหนึ่ง ก็จะถึงพื้นล่างสุด โอ้นี่พระพุทธรูปนะครับที่วาง เป็นปลักหักพังอยู่นั่นนะครับข้างล่าง มีทั้งเศียรมีทั้งแขนมีทั้งไหล่ หลังจากลงมาแล้วก็ถ่ายขึ้นไปอีกทีหนึ่งให้ท่านได้ชมกันนะครับ เจดีย์สูงสุดของวัดราชบูรณะวัดเก่าแก่โบราณโบราณจริงๆนะฮะ ฮัลโหล โอ้เสียวนะลูก ฝรั่ง ขึ้นไปทำไมลูกเอ้ยเสียว บางทีอาจจะไม่รู้ข้อมูลจริงมากสักเท่าไหร่นะครับรู้คร่าวๆเท่านั้นเอง แต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ลงมาถึงข้างล่างสุดแล้วนะครับ ก็ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับ เหนื่อย นั่งพักแป๊บ นี่คือสีสัน นะครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมืองเก่าโบราณที่มีนักท่องเที่ยวมามากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทย ชาวเวียดนามชาว กัมพูชาหรือจะเป็น ชาวไต้หวันสิงคโปร์นะครับบังกลาเทศมากันเยอะแยะแล้วก็ฝรั่งบางท่านี่เพียบเลยนะครับแต่วันนี้ มันไม่ใช่วันเสาร์ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่จะแน่นมากเลยนะครับ แต่เราก็มาวันว่างๆเพื่อจะมาถ่ายทำให้ท่านได้ชมกันนะครับ ถึงไม่มีประโยชน์มากก็ อย่างน้อยก็มีสักนิดนึงก็ยังดีนะครับ ก็ยังดีได้มาถ่ายนะครับแล้วก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม มาถ่ายท่านได้ชมกันนะครับ สิ่งไหนขาดตัวบกพร่องประการใดต้องกราบประทานอภัยนะครับ เรายัง มือใหม่ที่ทำช่อง YouTube แล้วก็ถ่ายทำสิ่งดีๆให้ท่านได้ชมกันนะครับ คาดว่า เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ เราอุปกรณ์พร้อมหลายๆอย่างนะครับ ต้องลงทุนอุปกรณ์เยอะเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องง่าย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกด ถูกใจ กด Subscribe นะครับ เพื่อให้ช่อง YouTube นั้นเจริญเติบโต และก็เป็นกำลังใจกับผู้ทำช่องด้วยนะครับ